ความหวัง ของพี่น้องประชาชน จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ความฝัน อนาคต ของลูกหลานของพวกเราจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ญาติมิตร พี่ๆน้องๆ ครอบครัวเพื่อไทย บ้านหลังใหญ่ หัวใจเดิมที่เคารพทุกท่านครับ ผมหมอชลน่านครับ นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว ในฐานะของหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ในปัจจุบัน ขอต้อนรับทุกท่าน เข้ามาแสวงหาความหวัง มาแสวงหาอนาคตให้กับลูกหลาน และความรุ่งเรืองของบ้านเมือง ใน บ้านหลังใหญ่หัวใจเดิม หัวใจเดิมของไทยรักไทย หัวใจเดิมของพลังประชาชน และ หัวใจเดิม ในบ้านหลังปัจจุบันของเรา ครอบครัวเพื่อไทย หัวใจเพื่อไทยครับ เราเองไม่มีโอกาสที่จะ สร้างความหวัง สร้างอนาคต ที่ดี ให้กับลูกหลาน ให้กับพี่น้องประชาชน ไม่มีโอกาสทำให้ประเทศชาติรุ่งเรือง แม้เราชนะเลือกตั้งในนามของพรรคเพื่อไทย 137 เสียงแต่เราถูกทำลายด้วยรัฐธรรมนูญที่จงใจปิดกั้นและทำลายเรา แย่งอำนาจ ที่พี่น้องประชาชนมอบให้เรา ด้วยการเขียนรัฐธรรมนูญที่เอาเปรียบ รัฐธรรมนูญที่กำจัด เพื่อไทยโดยเฉพาะ อ้างเหตุผลว่า คะแนนเสียงต้องไม่ตกน้ำเราส่ง250 เขต ได้มา 7,960,000 คะแนนมันตกที่ไหนครับตกทะเลนะ ไม่มีบัญชีรายชื่อแม้แต่คนเดียว ปล้นอำนาจเรายังไม่พอ เข้ามาบริหารประเทศ สร้างวิกฤต สร้างความทุกข์ยาก พวกเรา จนจริง เจ็บจริงตายจริงและจะไม่เหลืออะไรอีกแล้วครับพี่น้องครับ ด้วยเหตุนี้ครับ ครอบครัวเพื่อไทย บ้านหลังใหญ่ หัวใจเดิม หัวใจที่เรามุ่งมั่น ที่จะสร้างสิ่งที่ดีให้กับพี่น้องประชาชน สร้างสิ่งที่ดีให้กับประเทศชาติ เราสืบสายพันธุ์เราสืบ สายเลือด มาจากจินตนาการจุดมุ่งหมายนี้ตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนมาจนถึงเพื่อไทย ครอบครัวเพื่อไทย จะเป็นนวัตกรรมใหม่ครับ ของการเมืองภาคประชาชน ที่พรรคเพื่อไทย ตั้งใจที่จะรังสรรค์ขึ้นมา เพื่อแก้ปัญหาของการปิดกั้น การปิดโอกาส การมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนผู้ที่มีหัวใจเดิมของเพื่อไทย เราจะใช้ นวัตกรรมนี้ มาสร้างการเมืองภาคพลเมือง ที่จะกลับมาสนับสนุน พรรคเพื่อไทย ให้ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายแลนสไลด์ทั้งแผ่นดินครับ เรามั่นใจครับ ว่าครอบครัวเพื่อไทย ที่มีหัวใจเดิมของพวกเรา จะสนับสนุนพรรคเพื่อไทย การที่เขาจะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยได้แน่นอนครับ เราต้องมาสร้างครอบครัวเพื่อไทย เพื่อจะเป็นความหวังเป็นอนาคตให้กับ ประเทศชาติพี่น้องประชาชนและลูกหลาน เราต้องร่วมกันสร้างพลังครับ พลังของครอบครัวเพื่อไทย เราต้องร่วมกันสร้างครับความรักของครอบครัวเพื่อไทยครับ เราต้องสร้างโอกาสให้กับครอบครัวเพื่อไทยที่จะไปขับเคลื่อนและสร้างอนาคตให้กับประเทศชาติบ้านเมือง ญาติมิตร พี่น้องที่เคารพครับ ครอบครัว คือสายใยแห่งความเอื้ออาทร สายใยแห่งความรัก สายใยแห่งความห่วงใย ปรารถนาดี ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เป็นความเอื้ออาทรดุจญาติมิตรที่เราเรียกว่าพาราดอนภาพครับพี่น้องครับ เรามาร่วมกันสร้างพระดอนภาพ ให้กับ ครอบครัวเพื่อไทยเรา เพื่อความมุ่งหวังเพื่อความสำเร็จของเรา พี่น้องครับ ญาติมิตรครับ การที่จะสร้างพลัง ในการที่จะสร้างความรัก ในการที่จะแสวงหาโอกาส สำคัญที่สุดคือผู้นำ ผู้นำของครอบครัวเพื่อไทย จะต้องเป็นผู้นำที่สามารถหลอมรวมเอาหัวใจเดิมๆ ของพวกเรากลับมาร่วมใจกันเป็นหนึ่ง สืบสานเจตนารมณ์ สายเลือดพันธุกรรม ของพวกเราที่จะมุ่งสร้างความสำเร็จ ความทุกข์ของพี่น้องประชาชนคือทุกข์ของพวกเรา โอกาสของพี่น้องประชาชนคือสิ่งที่เราต้องการทำ นั้นผู้นำของเราต้องมี สิ่งที่สามารถรวบรวมหลอมรวมพวกเราเป็นหนึ่งได้ ในครอบครัวเพื่อไทย ไม่ใช่ผู้นำ ที่จะเป็น ผู้นำของความเกลี้ยกล่อม เป็นผู้นำที่ไม่เคยเห็นมนุษย์อยู่ในสายตา เป็นผู้นำที่ไม่เคยใส่ใจและเอื้ออาทรต่อผู้ใดทั้งสิ้น ผู้นำเช่นนี้มีให้เห็นอยู่บ้านเรา เรา ต้องมีผู้นำที่เข้มแข็ง เราต้องมีผู้นำครอบครัวที่มี จิตใจเอื้ออาทรเห็นอกเห็นใจ พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะญาติมิตร สมาชิกครอบครัวเพื่อไทยเรา เราเอง มีความจำเป็นจริงๆครับ ที่จะมีสมาชิก มาเป็นครอบครัวเพื่อไทย ในนามสมาชิกครอบครัวเพื่อไทยเป็นการเมืองภาคประชาชน เราถูกจำกัด ในฐานะสมาชิกพรรคเพื่อไทย ด้วยตัวบทกฎหมายด้วยการกำหนดคุณสมบัติ ด้วยการใช้เงินใช้ทอง ในการเข้ามามีส่วนร่วม เขาเจตนาที่จะปิดกั้นเราเพราะฉะนั้นเราไม่สนใจตรงนั้นเรามาสร้างครอบครัวเพื่อไทยบ้านหลังใหญ่หัวใจเดิมของเราครับ การเมืองภาคประชาชน จะไม่เดิน อย่างโดดเดี่ยว เพราะพรรคเพื่อไทยครับ ในฐานะที่เป็นการเมือง ตามตัวบทกฎหมาย เรา จะเคียงคู่ ร่วมสรรสร้างสิ่งที่ดีให้กับประเทศชาติบ้านเมืองขอเพียงแต่ครอบครัวเพื่อไทยสนับสนุนเรายินดีครับในนามพรรคเพื่อไทย ที่จะทำหน้าที่ให้กับครอบครัวเพื่อไทยเพื่อบ้านนี้เมืองนี้อย่างเต็มที่ครับ เรามั่นใจครับ นวัตกรรมการเมืองภาคพลเมือง จากร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน400 เขตของเราพวกเรามั่นใจครับภายใน2 เดือนนี้8 ล้านสมาชิกครับ และ ครอบครัวเราจะใหญ่จะโตขึ้นในบ้านหลังใหญ่ของพวกเรา เรามั่นใจว่าจะเป็น10 ล้าน11 ล้าน12 ล้าน15 ล้าน ถ้าพวกเราที่อยู่ตรงนี้ช่วยกัน ไปหาญาติมิตร ไปหาพี่น้อง ไปเข้าถึงพวกเราที่มีหัวใจ ดวงเดียวกัน เพื่อไทยหัวใจเดียวที่เป็นหัวใจเดิมของพวกเราในครอบครัวเพื่อไทย เรามั่นใจครับ ถ้าเราได้โอกาส จากการสนับสนุนของ ครอบครัวเพื่อไทย เรามั่นใจว่าเป้าหมายแลนสไลด์เพื่อไทยทั้งแผ่นดินจะเป็นของพวกเราครับ แต่สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยครับ ถ้าเราขาดผู้นำอย่างที่ผมได้นำเรียนไว้ เราโชคดีครับ เราได้ สายเลือดแห่งพันธุกรรมผู้ที่มีความปรารถนาดีต่อประเทศชาติบ้านเมือง ต้องการ แก้ปัญหาให้กับพี่น้องต้องการสร้างโอกาสให้กับลูกหลานต้องการนำพาประเทศนี้บ้านเมืองนี้ให้อยู่มีที่อยู่ที่ยืนในนานาอารยประเทศเป็นที่ยอมรับนับถือ แต่เขาถูกกลั่นแกล้ง เขาถูกทำลาย แม้แผ่นดินแม่ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้กลับ แต่เราไม่เสียใจครับ เพราะเรามีความภาคภูมิใจที่จะประกาศ ว่า ผู้นำครอบครัวเพื่อไทย เป็นสายเลือดเป็น DNA ของคนที่มีเจตนาจะสร้างบ้านสร้างเมืองนี้ในนามของ ไทยรักไทย เป็นประธาน คณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมของพรรคเพื่อไทย ภูมิใจครับ หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยของเรา คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรครับ